ชีวิตพี่เนี่ยไม่ดีขึ้นเลยเนาะ อัปเกรดจากพ่อค้าขายเคฟมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟตอกต่อยที่ร้านกาแฟเนี่ยเหรอ
แล้วยังไงอะน้องอายพี่รักน้องอายนะ
วันนี้พี่จะพาน้องอายไปดูบ้านที่พี่จะซื้อใหม่
ไปให้เราไปกันเถอะ
เชิญพี่ดักดานอยู่ต่อไปคนเดียวเถอะ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อืม น่ากินน่ากิน
หอมไหม อร่อยเหมือนเดิมเลยนะ
อือหือ จริงเปล่าปะคะ
จริงสิ แล้วเป็นไงอร่อยไหม
อะไร เอ้าอาย แต่งตัวสวยชนะ จะไปไหนจ๊ะ
พอดีว่าจะออกไปเปิดหูเปิดตาเลยนะ พอดีว่าอยู่แต่บ้านอ่ะมันเบื่ออุดอู้
ชีวิตแกเนี่ยน่าอิจฉาเนาะมีช็อปอะเขาเป็นแฟน การงานก็ไม่ต้องทำพี่ช็อปอะเขาก็ดูแลเป็นอย่างดี
ดีงั้นเหรอ อยากได้ไหมล่ะ ฉันยกให้
อายทำไมแกพูดอย่างนั้นล่ะ ดูดิพี่ช็อปเขาก็เสียใจแย่ดิ
พี่ช็อป ฉันไปก่อนนะ ฝากเก็บที่นอนล้างจานซักผ้าแล้วก็ตากผ้าด้วย
พี่ช็อป งั้นฟิล์มไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
พี่ฟุกจ๋า
น้องอาย
รอนานไหมจ๊ะ
น้องอายมาแล้วเหรอ
อืม
น้องอายพี่เบื่อแล้วนะเมื่อไหร่น้องอายอ่ะจะเป็นเลิกกับไอ้แฟนขายเคฟกระจอกกระจอกของน้องอายสักทีอ่ะพี่เบื่อที่จะต้องมาหลบซ่อนๆเจอกันแบบเนี้ย
พี่ฟุกจ๋าใจเย็นนะจ๊ะ ฉันก็เบื่อเตรียมทนแล้ว อีกไม่นานหรอกจ้ะพี่
นี่ น้องอายพูดจริงนะ
อืมจริงสิจ๊ะ
ไปให้เราไปกันเถอะ
จะพาหนูไปไหนคะ
ไปไหนดีอ่ะ
น้องอาย จะไปไหนอ่ะ
ก็ไปหาอนาคตที่ดีกว่าไง ใครจะไปทนอยู่ได้กับพ่อค้าขายเคบ้าบอเนี่ย
แล้วยังไงอ่ะน้องอาย พี่รักน้องอายนะ ไม่ว่าน้องอายอยากได้อะไรพี่ก็หาให้ได้ทุกอย่างอ่ะน้องอายอย่าไปจากพี่นะ
แต่มันไม่พอไง ฉันอยากได้บ้านอยากได้รถ พี่หาให้ฉันได้ไหมล่ะ บ้านที่อยู่ตอนเนี้ยยังเช่าเขาอยู่เลยอะเชิญพี่ดักดานอยู่ต่อไปคนเดียวเถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว
ไม่เอานะน้องอายอย่าไปจากพี่นะอาย
โอ๊ยพี่ชอบไป เราเลิกกันเถอะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
อาย เดี๋ยวก็สิอาย
พี่ช็อป ลุกขึ้นก่อนนะ ลุกนะพี่ช็อป
ทำไมอ่ะฟิล์ม พี่มันน่ารังเกียจมากเหรอ อายก็ถึงไม่อยากอยู่กับพี่อ่ะ พี่มันจนมากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ช็อปปล่อยอายเข้าไปเถอะ ถ้าวันไหนวันหนึ่งอ่ะอายเขาคิดได้เขาก็จะกลับมาหาพี่ช็อปเองพี่ช็อปเชื่อสิ
แล้ว ถ้าเขาไม่กลับมาล่ะ
พี่ช็อปอ่ะก็ยังมีฟิล์มนะฟิล์มจะอยู่ข้างๆพี่ช็อปเอง
พี่ฟุกอะไรของพี่เนี่ยคุยกันดีๆดิ
อายเราเลิกกันเถอะ
พี่ฟุกอะไรอ่ะพี่รักฉันไม่ใช่หรอฉันอุตส่าห์เลิกกับพี่ชาวมาคบกับพี่อ่ะตามที่พี่ต้องการไงฉันรักพี่นะพี่ฟุกอย่าทิ้ง
รักเหรอทำไมถึงเลิกอย่างนั้นเหรอนี่ ฉันเบื่อแกไงแกมันเหมือนของเก่าที่ไม่มีใครเอาอ่ะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ยิ่งผู้หญิงที่ทิ้งแฟนเก่ามาอยู่กับแฟนใหม่แบบฉันอ่ะ ฉันไม่กล้าเอาทำเมียหรอกว่ะ ต่อไปเนี้ยเลิกตอแยฉันได้แล้วเราสองคนอ่ะจบกันแล้วไม่ต้องตามมานะ
เออแล้วก็เลิกไอ้เฮงซวยแกก็ไม่ดีกว่าฉันหรอกคอยดูนะฉันจะหาผัวให้ดีกว่าแก
น้องอายจ้ะวันนี้พี่จะพาน้องอายไปดูบ้านที่พี่จะซื้อใหม่วันนี้
<laughs> จ้าพี่คิว อุ๊ยพี่คิว ฉันว่า
อะไรเหรอจ๊ะ
ฉันเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ พี่รอฉันแป๊บนะ
เอ้าน้องอายเห็นอะไรอะ เอ้า
รอฉันแป๊บพี่
พี่ไปด้วยสิ
โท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 พี่ช็อปไอก็คิดว่าใครไม่เจอกันนานเลยนะคะ
เอาอายไม่ได้เจอตั้งนานเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีมากเลยค่ะพี่ช็อปว่าแต่นี่พี่ช็อปเปลี่ยนอาชีพเหรอคะอัปเกรดจากพ่อค้าขายเคฟมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟตอกต่อยที่ร้านกาแฟเนี่ยเหรอ <laughs> ชีวิตพี่เนี่ยไม่ดีขึ้นเลยเนาะ
ทำไมอะอาย ไม่ว่าพี่จะขายเคฟหรือว่าพี่จะเป็นเด็กเสิร์ฟมันทำไมเหรออายตอบพี่มาสิ
เอาน้องอายมาอยู่นี่เองเหรอ แล้วผู้ชายคนนี้ใครเนี่ย
พี่คิวค่ะคนนี้แฟนเก่าเองค่ะเลิกกันมาตั้งนานแล้วค่ะก็นึกว่าชีวิตจะดีขึ้นที่ไหนได้แย่แย่กว่าเดิมอีก <laughs> ดีแล้วค่ะที่ไอไม่เลือกมาเป็นผัว
ดีแล้วน้องอายที่เลิกกับมันนะไม่งั้นคงได้เป็นแค่พนักงานตอกต่อยอย่างนี้หรอก
จริงค่ะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะไปดูบ้านกันต่อเนาะ
ใช่ไปดีกว่าเสียเวลา
ไปดีค่ะพี่คิว โห โห พี่คิวบ้านหลังนี้เหรอคะที่เขาจะขายให้เราอ่ะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะน้องอาย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ว่าแต่เท่าไหร่เหรอคะ
เท่าที่ฟังมานะ4 ล้านบาทจ้ะน้องอาย
4 ล้านเหรอคะ งั้นเราไปกดกิ่งเรียกเจ้าของบ้านกันดีกว่าค่ะ
เอาเลยจ้ะ
อืมสวยจริงค่ะไอชอบสีนี้มากเลย
บ้านหลังใหญ่โตเลย
เอ้า
เอายายอาย
ยายฟิล์ม แกมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
แป๊บนะ
รู้จักกันด้วยเหรอ
เพื่อนเก่าไอค่ะ
นี่แกเองเหรอที่นายหน้าเขาบอกว่าจะมาซื้อบ้านหลังนี้อะ
อืมใช่พอดีว่าแฟนฉันน่ะเขาจะซื้อน่ะ อ๋อ นี่แกจะปล่อยเช่าต่อเหรอหรือว่าปล่อยขายอ๋อ คงไม่มีปัญญาส่งต่อแน่เลยอ่ะดูสภาพสิ
ช็อป
ไม่ใช่หรอกครับ ที่ผมจะขายบ้านหลังเนี้ย เพราะว่าผมกับฟิล์ม จะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม อ๋อแล้วอย่างหนึ่งนะ บ้านหลังนี้ผมไม่เคยผ่อนผมซื้อเงินสด
<laughs> นี่อะไรกันเนี่ย พี่ช็อปกับฟิล์ม
ใช่ เราสองคนแต่งงานกัน เราแต่งงานกันเราสร้างครอบครัว ต้องขอบคุณอายนะที่บอกเลิกผมในวันนั้น ทำให้ผมได้เจอคนดีๆในวันนี้
ฉันไม่เชื่อบ้านหลังนี้แกต้องเช่าเขามาแน่ๆไปเรียกเจ้าของบ้านตัวจริงมาเดี๋ยวนี้นะไปเรียกเจ้าของบ้านมาเลย
พอ พอเถอะอาย ถ้าคุณยังไม่เชื่อผมอ่ะคุณจะดูโฉนดไหม
มันจะเป็นไปได้ไงอ่ะเมื่อกี้พี่ช็อปยังเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วกาแฟตอกต่อยนั่นอยู่เลยอ่ะ
ใช่
อืมร้านกาแฟนั่นน่ะเหรอร้านนั้นน่ะเป็นร้านของฉันกับพี่ชอบเองแหละพวกเราสองคนน่ะช่วยกันสร้างช่วยกันบริหารช่วยกันดูแลจนมีเงินมาซื้อรถซื้อบ้านที่พวกแกเห็นกันนี่แหละ
แล้วตกลงคุณจะขายเท่าไหร่ครับผมจะได้กู้ธนาคารมาถูก
พี่คิวกู้ธนาคารบ้าอะไรพี่จะซื้อเงินสดไม่ใช่หรอ
เงินสดบ้าบออะไรน้องอายพี่จะเอาเงินสดมากมายขนาดนั้นมาจากไหน กู้ธนาคารไปเดือนน่ะดีแล้ว
งั้นเอาเป็นว่า ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ ผมเปลี่ยนใจไม่ขาย แต่จะปล่อยเช่าแทนพวกคุณสองคนสนใจไหมครับ
พี่ช็อปหยุดเลยนะพี่หยุดเกทับฉันได้ละฉันไม่เช่าไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นแหละ พี่คิวกลับกันเถอะ กลับเลย
ฟิล์ม พี่ต้องขอบคุณฟิล์มจริงๆนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฟิล์มคอยอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ เป็นมันสมองของพี่ อายเขาคงนึกไม่ถึงอะ ว่าคนขายเครป จะมีวันนี้ได้
เรื่องเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของแฟนอย่างฟิล์มอยู่แล้วพี่ช็อป
แต่จริงๆแล้วพี่คิดว่าอายเขาน่าสงสารนะ คอยวิ่งตามหาผู้ชายเพื่อจะมาเติมความฝันของตัวเอง ความจริงแล้วอ่ะความรักควรจะต้องลงหลักปักฐานกับใครสักคนนะ ถึงแม้ว่าระหว่างทางอ่ะอาจจะมีเหน็ดเหนื่อยกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะมีความสุข
จริงค่ะพี่ช็อป
ทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ
แม่อยู่ไหมเนี่ย
อยู่แต่ว่าอยู่ข้างบน ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะพี่
มาอีกแล้วไอ้กระจอก
งั้นไปเที่ยวกันเลยปะ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวขอไปบอกแม่ก่อนนะ
ไม่ต้อง ฉันมาละ
แม่
จนและยังไม่เจียม คิดจะมาคบกับลูกสาวใช่เหรอฮะ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างว่ามันคู่ควรกับลูกสาวฉันไหม เข้าบ้านปาน
แม่ทำงี้ทำไมอ่ะ
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วก็ออกไปจากบ้านฉันได้ละ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ จนและไม่เจียม เข้าบ้าน เมื่อไหร่แกจะเลิกคบกับไอ้กุ้ยนั่นสักทีฮะ
แม่ เลิกเรียกเขาไอ้กูสักทีเถอะหนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วใช่ไหมพี่เขาชื่อทีพี่เขามีชื่อ
ทีเหรอทีเธออะไรฉันไม่สนใจหรอกมันก็เป็นไอ้กุ้ยข้างทางแหละผู้ชายดีๆที่ฉันหาให้ทำไมแกไม่เอา
แม่ก็มองแต่คนภายนอกอะมองคนแค่ด้านเดียวพี่เขาก็มีดีเหมือนกัน
หยุดอย่างนี้นะป่าน ที่ฉันหาให้อ่ะเพราะฉันห่วงแก อย่างแกต้องเจอผู้ชายดีๆรวยๆเท่านั้นไอ้กุ้ยข้างถนนแบบนั้นมันจะมาเลี้ยงแกได้ยังไง
นี่แม่เป็นห่วงหนูเหรอ แม่เป็นห่วงแล้วแม่เคยเข้าใจหนูบ้างไหม
หยุดพูดเลยนะป่าน ป่าน
อะไรกันอีกเนี่ยแม่
ก็พี่แกสินัดไอ้กุ้ยมารับถึงหน้าบ้านเนี่ย
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอแม่ก็ยอมพี่เขาไปบ้างเถอะนะ
นี่แกไม่ต้องมาเข้าข้างเขาเลยจะไปไหนก็ไป
งั้นฉันไปเที่ยวก่อนนะ
เที่ยวอีกแล้วเที่ยวตลอดเลย พอกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยเว้ยลูกสาวบ้านนี้
เข้ามาเลย แม่ไม่อยู่บ้าน
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ออกไปข้างนอก กลับมาตอนเย็นๆนู่น พี่ทีมานั่งนี่สิ แหมพี่ไม่ต้องเกรงหรอกไม่มีใครอยู่บ้านทั้งแม่ทั้งน้องออกไปข้างนอกกันหมดเลย พี่ที
หึ
เรื่องเมื่อวันก่อนน่ะป่านขอโทษแทนแม่ด้วยนะ แม่แกก็เป็นคนแบบนั้นแหละ แม่แกอะอยากให้ป่านได้ดี แต่ว่า ป่านรักพี่นะ ยังไงป่านก็จะกับพี่ ถึงแม้ว่าแม่จะเลือกผู้ชายให้ป่านขนาดไหนเนี่ยยังไงป่านก็เลือกพี่อยู่ดี
ไม่เป็นไรหรอก พี่เข้าใจ แต่ว่า พี่ก็อยากพิสูจน์ให้แม่เห็นเหมือนกันนะว่า พี่รักป่านจริงๆและพี่ดูแลป่านได้ เอางี้ไหม เดี๋ยว พวกเนี้ย เรา วางแผนเซอร์ไพรส์แม่กัน
เป็นที่ร้านอาหารไหมคะ
อืม
หรือว่าเป็น
แล้วเดี๋ยว พี่ก็จะเข้าไปคุยกับแม่ตรงๆเลยว่าจะขอป่านแต่งงาน
จริงเหรอ แบบนี้แม่ต้องยอมแน่ๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ป่านจะลองคุยกับแม่ลองชวนแม่ไปร้านอาหารพรุ่งนี้ดู
โอเค
ร้อนจังเลย กว่าจะทำธุระแกเสร็จ
ข้างนอกร้อนมากเลยอ่ะ
แม่คะ พรุ่งนี้ป่านลาหยุด กะว่าจะพาแม่ไปกินข้าวที่ร้านอาหาร ไปด้วยกันไหมคะ
ร้านอะไรของแกข้าวบ้านก็มีทำไมไม่กิน
อุ้ยแม่นานๆทีพี่จะพาไปก็ไปเถอะพี่เลี้ยงใช่ปะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงค่ะแม่เป็นร้านอาหารหรูแล้วก็อาหารอร่อยมากเลยนะคะนานๆทีเราจะได้ไปกินด้วยกันไงคะ
นะแม่นะไปเถอะ
เออก็แล้วแต่แกสองคนแล้วกัน ไปฉันจะไปอาบน้ำให้ฉันร้อน
ร้านไหนอ่ะ
เออนะ
ปิดเป็นความลับซะด้วยไปเก็บของก่อนแล้วกัน
แม่คะร้านนี้อาหารอร่อยนะคะแม่ลองชิมดูสิ
หน้าตาน่ากินมากเลยอะเนาะเออ
ใช่ค่ะ
ไหนลองชิมซิไหนลองชิมกันดูซิโอ้น่ากินมากเลยอะ แต่แล้วเดี๋ยวแม่ลองชิมของแม่นะ อร่อยอยู่นะเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่
นี่แกนัดไอ้กุ้ยมันมาที่นี่เหรอ
แม่คะใจเย็นก่อนค่ะพอดีว่าพี่ทีเขามีเรื่องจะคุยกับแม่
ใจเย็นๆก่อนนะคะแม่
คือ ผมจะมาบอกแม่ว่า ผมรักน้องป่านมากครับ แล้วก็ วันนี้จะขอโอกาสมา บอกคุณแม่ว่าผมจะขอป่านแต่งงานนะครับ นี่คือแหวนครับแม่
ขอลูกสาวฉันแต่งงานเหรอ <laughs> ด้วยแหวนกระจอกกระจอกวงเล็กเนี่ยเหรอ แกอย่าหวังเลยไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าหวังว่าฉันจะยกลูกสาวให้ด้วยแหวนกระจอกกระจอกวงเนี้ย ออกไปเลย
แม่คะใจเย็นๆก่อนเถอะค่ะ
หยุดพูด ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
แม่
มานี่นางลูกไม่รักดีกลับบ้าน ไม่ต้องกินแล้ว แกกลับไปเคลียร์กับฉันเดี๋ยวนี้เลย
แม่ใจเย็นๆก่อนสิ
ทำไม เศร้ามากเหรอ
พี่ปาน
อ้าวปริม มาหาพี่ตั้งหลายรอบเนี่ยแม่ไม่ว่าเอาเหรอ
แม่ไม่ว่าหรอกเพราะว่าฉันยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวถ้าแม่เขารู้แม่เขาก็ว่าเอาหรอก
แม่ไม่ว่าหรอกนะถึงแม่จะทำเป็นพูดจา ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วแม่เขาก็แอบเป็นห่วงพี่อยู่นะฉันว่า แล้วที่ฉันมาวันนี้ก็เพราะว่า ฉันมาหาพี่บ่อยๆแล้วเห็นท้องพี่โตขึ้นทุกวันทุกวันเลยอะฉันว่า พี่กลับไปหาแม่ดีไหมกลับไปขอโทษแม่นะ
จะดีเหรอแม่เขาออกจะโกรธพี่ขนาดนั้น พี่ไม่กล้ากลับไปหรอก
ดีสิเผลอๆถ้าแม่เห็นว่าพี่ท้องอ่ะแม่อาจจะใจอ่อนก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอคิดกับ พี่ผีอีกทีนึงแล้วกันนะ
อืมได้เลย ถ้ายังไงเนี่ยถ้าพี่จะไปอ่ะเดี๋ยวฉันจะมารับนะ ดูซิหลานฉันเป็นยังไงบ้าง แม่ แม่รู้ไหมวันนี้หนูไปไหนมา
ไปไหนมาล่ะ
วันนี้หนูไปเจอพี่ป่านมาด้วยแหละแม่รู้ไหมตอนนี้พี่ป่านอะท้องได้7 เดือนแล้วนะท้องแก่เลย
แล้วแกมาบอกฉันทำไม
เอาแม่ก็นั่นหลานเลยนะแม่ก็ลดทิฐิลงบ้างเถอะ
ฉันน่ะตัดแม่ตัดลูกกับมันไปนานแล้ว ตั้งแต่วันที่มันใจง่ายหนีตามผู้ชายไปอ่ะ
ทำมาบอกว่าตัดแม่ตัดลูกจริงๆก็แอบเป็นห่วงพี่ป่านอยู่ใช่ไหมล่ะหนูรู้หรอกนะ มาอัปเดตแค่นี้แหละไปละ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้เหนื่อยไหม อ่ะ กินน้ำหน่อยจ้ะ
วันนี้ก็พอได้อะ
กินน้ำหน่อยจ้ะ
แล้วออกมาทำไมเนี่ยร้อนก็ร้อนแล้วท้องก็โตแล้วดูสิ
ก็ออกมาเอาน้ำให้พี่ไง ก็เห็นพี่เหนื่อยก็อยากช่วยพี่บ้าง
ขอบคุณนะ
โอ้ยป่านเอ้ย ท้องแก่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยลูก ลำบากลำบนแท้ๆเลยลูกเอ้ย แต่สีหน้ามันดูมีความสุขดีนะเนี่ย
แม่
ว่าไงลูก
ดูสิว่าหนูพาใครมา
ใครเหรอ
พี่ป่านคุยกับแม่ดีๆนะหนูเชื่อว่าแม่ใจอ่อนแล้วแหละแค่เก๊กไปงั้น เดี๋ยวไปเอาน้ำเอาขนมมาให้นะ
แม่สวัสดีครับ
แม่คะ หนูขอโทษค่ะ
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่เอาน้องไป โดยไม่ได้บอกแม่เลย ไม่ได้ทำตามประเพณี อะไรสักอย่างเลยครับ
ไม่ใช่ความผิดของพี่ทีหรอกค่ะแม่ ป่านไม่ดีเอง ป่านหนีตามพี่ทีไป แต่ว่าป่านรักพี่ทีจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้ ป่านกับพี่ที เราก็มีหลานให้แม่แล้วนะคะ ตอนนี้ป่านเป็นแม่คนแล้ว ป่านขอโทษนะคะแม่
แล้วแกมาบอกฉันทำไม
แม่คะ หนูอยากให้แม่ให้โอกาสหนูกับพี่ที เห็นถึงความรักของเราทั้งสองคนได้ไหมคะ
ผมสัญญาว่า จะดูแลป่านให้ดีที่สุดเลยครับแม่
เงินเดือนแค่นั้นน่ะ มันจะเลี้ยงลูกฉันให้ดีที่สุดได้ยังไง เอา ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆมันก็ท้องโตขนาดนี้ละ ฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่ง ไปลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ได้ แล้วก็แต่งงานแต่งการกันซะ จะได้ไม่อายชาวบ้านเขา
จริงเหรอคะแม่ แม่คะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนูกับพี่ที หนูรักแม่นะคะ
ขอบคุณนะครับแม่ ผมจะดูแล ป่านแล้วก็ลูกให้ดีที่สุดเลยครับ ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะครับ
เรื่องมันก็เลยมาละ ก็เริ่มต้นใหม่แล้วกัน แล้วทำมันให้ดีที่สุด ไม่ต้องมาสัญญากับฉัน แต่ต้องลงมือทำให้ฉันเห็น คลอดเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
น่าจะอีกสัก2 เดือนนะครับแม่
ลูกแกเนี่ย ฉันจองเลี้ยงนะ
<laughs> ได้เลยครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะแม่